สุขเร็วแรงทั่วไทย ธุรกิจ 5 ดาวสร้างงานสร้างอาชีพครับโทร 028008000 บริษัท CP เมจิจำกัดผลิตภัณฑ์ตรากระต่าย และต้องขอบคุณครับ G ขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับคู่นี้นะครับไฟ
เลยครับแฟนมวยทางหน้าจอช่อง True4U ก็ดูกันไม่เปลี่ยนเวทีนะครับ หลังก็ยังชนะไม่เป็นนะครับ
โดยกันทั้งคู่ โอ้ยบวกกันมาแต่ว่าหมัดวัดดวงใครเป็นใครเลยครับ
คู่นี้นี่อาวุธหนักแรงด้วยกันทั้งครับยืนกันใกล้ๆแล้วก็แลกกันหนักๆครับ
วันนี้เต็มอิ่มเลยนะครับดูกัน5คู่โอ้โหกับเพชรชลธารครับจบคู่นี้
เนี่ยครับมาประเภทการแลกกล้าบวกด้วยกันทั้งคู่ โอ้ย บริษัท CP เมจิจำกัด ผลิตภัณฑ์นมเมจิ เจียไตผู้ผลิตและจำหน่ายปุ๋ยตรากระต่าย ขอขอบคุณเจิญขอขอบพระคุณครับ
ยกแรกนั้นเล่นกันไปแล้วนะครับยกนี้ทั้งคู่นั้นเปิดเกมกันแล้วนะครับพยายามจะเบียดเข้าไปโอ้โหดูจังหวะการจับของเพชร
แกเร่งเร่งเลยครับช่วงล่าง
โอ้ออกหนักๆหมัด
เสียบขาดแล้วก็ไปโอ้ยแม่
เฉียบขาดมีทัดมาลานะครับแล้วก็หมัดขวาบวกเข้าไปเบียดวงในมีลูกขวางแล้วก็แทงแต่ว่าเพชรชลธารแบบนี้นะครับต่างฝ่ายต่างโดนหนักๆด้วยกันทั้งคู่ครับ
โอ้นี่ยกฝนนี่เพิ่งเปิดมาเห็นออกอาวุธกันแบบนี้นึกว่ายกสี่หรือเปล่าน้ำเงินเพชรชลธารครับ
โอ้ มาประเภทศิลป์บอกมาแกะแยะออกมาก่อนโอ้โหเฉียบขาดมาเดินเข้าไปแทงดื้อๆเลยมาเพชรชลธารบอกมาอย่างนี้ของชอบของชอบวงในวงในยัดไป2 วินาทีเท่านั้นเอง8คู่เต็มอิ่มดูชัดดูเร็วดูได้ทุกที่นะครับพร้อมด้วยมวยเด็ด789ของสวนภู
รายการของเราภาคที่2ครับเฉียบขาดลูกศิษย์จาตุกางเกงแดงน้ำเงินกอดิศักดิ์เพชรชลธารครับกดแขนและเข่ากัน
ว่าไอ้ได้เจ็บๆหนักๆมาดูว่าเฉียบขาดจังหวะล้วงลำตัวนี่โอ้โหเลยเนาเพชรชลธารก็ทำท่าสะดุ้งให้เห็นแล้วครับเอาเลย
ที่เอาบวกกันตีมาครับ ยัดเข้าไปครับ พยายาม ตั้งขาเดินต่อเอาโอ้โหกดมาเสียบครับเพชรชลธาร เอาเข้าเชือก
ล่างบายเพชรชลธารเอาหมัดมาหมัดมาใน
เบียดกันสนุกเร้าใจเลยนะครับอาวุธมวยนี่
ละครั้งนี้เสียวแทนครับเสียวแทนครับหมดยก
มิตรคู่เรือนเพื่อนคู่ตัวบรรเทาอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อเคล็ดขัดยอกฟกช้ำทาถูทาถูยาดมตราถ้วยทองเพื่อนคู่ตัวยาดมคู่ใจมี2กลิ่นกลิ่นลาเวนเดอร์และกลิ่นเลมอนวิงเวียนศีรษะน้ำมือตาลายคล้ายจะเป็นลมสูดดม
กันเลยนะครับเฉียบขาดก็จะเดินแต่ว่าเพชรชลธารนั้นชิงเดินก่อนเอามาอีกแล้วนะครับโอ้ต่อยหมัดล้วงลำตัว บียดเข้าไปแบบนี้
โอ้โหออกอาวุธกันแบบนี้เลยนะครับอ้าว หัก
นี่ครับโอ้โหสายตัดลำตัวมาแต่ว่า เฉียบขาดเดินใส่เข้าไปมาเดินหน้าใส่ชนอย่างเดียวดูครับมาโอ้โหใน
ที่สี่พยายามจะเบียดเหมือนเดิมนะครับใครยุบนิดเดียวนี่ถึงแพ้เลยครับอย่างที่บอกอาวุธ
นี่เอาว่ากันต่อตอนนี้โอ้ยบวกคอมไปโอ้ยยัดไปเพชรชลธาร หมัด เต็มอิ่มครับที่สำคัญดีเลย์เพียงแค่2วินาทีเท่านั้นเองดูชัดดูเร็วดูได้ทุกที่นะครับขอบพระคุณแอปพลิเคชันพลายทีวี
เอาละครับในช่วงพักยกนะครับจากตู้นี้สั่งเดินต่อยหมัดสับศอก
รู้เลยนะครับว่าโอ้โหต้านน้องไม่อยู่ครับดูครับแขน
ต้องชื่นชมเลยครับการทำมวยผลงานนี่ยอดเยี่ยมเลยนะครับโอ้แต่ว่าวันนี้โอ้ยมาโดน
ด้วยนะครับเกือบครึ่งล้านเลยนะครับดูว่าจะทำได้หรือเปล่าโหยโรยแรงไปแล้วในช่วงปลายโยนเหมือนกันนะครับไม่ใช่ไม่โดนนี่แหละครับโอ้โหยังประมาทไม่ได้จริงๆ
ตักครับวันนี้แก้มือล้างตาสำเร็จครับนี่ครับโอ้โห สะใจสะใจครับเพชรชลธาร ก.อดิศักดิ์ยอดนักชกจากกระบี่